ขอบคุณพระเจ้า <laughs> ขอบคุณพระเจ้านะคะ อยากจะถวายคำพยานนะคะ ครั้งแรกที่ได้เข้ามาในห้อง ฤทธิ์อำนาจมี ครั้งแรกที่กดเข้ามาคือได้สัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้าที่หนาแน่น ในห้องนี้มาก และได้ฟังคำนมัสการ ได้สัมผัส ถึงการทรงสถิตที่หนาแน่น ได้สัมผัสถึงการทรง เทล้น เทล้นของพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมานะคะ และได้สัมผัสถึงการปลดปล่อย ในถ้อยคำ ของผู้นำห้อง ที่อธิษฐานยกชื่อเรา ปลดปล่อยเรา เราได้สัมผัสถึงการทรงสถิตอย่างหนาแน่นของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เทลงมา ที่ภาพ ที่นุ่นเห็นตอนนั้นก็คือ การ แบบเหมือนสายฟ้าฟาดลงมา กลางหัวลงมาสู่หัวใจจิตวิญญาณเลยค่ะ และเหมือนบางสิ่งบางอย่างถูกยกออกไป ได้สัมผัสการซ่าน ของฤทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามา ในหัวใจในวิญญาณในวันนั้น และทำให้ร้องไห้ ร้องไห้ออกมาไม่หยุด จน จบการนมัสการก็มาร้องต่อข้างนอกห้อง กับ สามีและลูก ได้สัมผัสถึงการ แตะสัมผัสการปลดปล่อยการยกออก ในบางสิ่งบางอย่าง ที่เรามีปัญหาที่เราเจอพระเจ้าถูกยกออก ได้สัมผัสถึงการ ชำระ ชำระ ยกออกไปปัญหาความคิดต่างๆการปลดปล่อย ได้รับ แต่วันนั้นนุ่นได้รับ และสิ่งที่ นุ่นได้รับ หลังจากที่วันถัดมาคือหัวใจที่อ่อนโยนขึ้น หัวใจที่ สัมผัสพระวิญญาณบริสุทธิ์ง่ายขึ้นไวขึ้น ได้สัมผัสถึงความรักของพระเยซูคริสต์ ไวมาก ขอบคุณพระเจ้าที่การปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งกีดขวาง การงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันนั้นทำให้นุ่น ได้แตะสัมผัส พระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้สัมผัสถึงเสียงของพระองค์ ไวขึ้นและได้สัมผัสถึง การอธิษฐานและการขอหมายสำคัญของพระเจ้าชัดขึ้น ขอบคุณการปลดปล่อยมาก ในวันนั้นในการแตะสัมผัสของพระเจ้าในห้อง ฤทธิ์อำนาจมีในวันนั้นขอบคุณพระเจ้า และทำให้ ได้คุยกับสามี บ่อยๆบ่อยๆว่าอยากให้เธอได้เข้ามาสัมผัส แบบนี้จังเลยอยากให้เธอได้เข้ามาสัมผัสแบบนี้จังเลย ขอบคุณพระเจ้าที่ มีก็มีวันนั้นที่เราอยู่ในรถกัน ที่เรา กดเข้ามาฟังร่วมกันซึ่งเราอยู่ในรถ เราก็นมัสการกัน เปิดห้องสิ่งที่เราได้สัมผัสเหมือนเดิม ก็คือการสัมผัสของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ของพระเจ้าสำหรับเราในวันนั้น เนาะก็อยากแบ่งปันเท่านี้ละค่ะพี่น้องแต่ส่วนของ สามี ก็จะ จะจะให้เขา ถวายคำพยานเอง นุ่นจะไม่ได้ปิดตัวเองค่ะเพราะว่านุ่นชื่นชมยินดีมาก ในการที่ได้เข้ามาในห้องฤทธิ์อำนาจ ที่ พระเจ้าปลดปล่อย พระเจ้าปลดปล่อยเราให้ได้เป็นอิสระ ให้เราได้โบยบิน ไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยากขอบคุณพระเจ้าค่ะ อยากถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณมาม่าด้วย ขอบคุณมาม่ากัสมาด้วยนะคะที่ นำเรา ไปสู่การปลดปล่อยที่แบบว่าเราไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยแล้วมันก็ มันสัมผัสแล้วมันปลดปล่อยมันเป็นอิสระแล้วเราอยากจะนำสิ่งเหล่านี้ไปให้คนรอบข้างของเราได้สัมผัสด้วยในสิ่งที่เราได้สัมผัสนะคะขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพร มาม่ามากมายเลยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ